สวัสดีครับ ผมพอล อัศวเมธี เหล่าวิริยภาพกุลนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแบ่งปันนะครับ ในหัวข้อเรื่องของเกี่ยวกับนวัตกรรมด้านวัสดุและงานระบบทางสถาปัตยกรรม โดยที่เราจะไปคุยกันในเรื่องของหัวข้อที่ว่าเทคโนโลยีของการใช้ไม้สังเคราะห์ที่ประสานหลักวิศวกรรมและความงามของไม้ได้อย่างลงตัว ในครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของงานวัสดุ World Virtual Exhibition นะครับ ซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นมาครั้งแรกและก็ยิ่งใหญ่พอสมควร ผมเองก็ไม่เคยได้มีโอกาสมา sharing ในเวทีใหญ่ขนาดนี้นะครับ ซึ่งถ้าดูจาก background แล้วก็อลังการมากนะครับ งั้นวันนี้สิ่งที่ผมมาแชร์เนี่ยด้วยกันเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด ห้า เรื่องแล้วกันนะครับ โดยที่ในแต่ละเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของไม้สังเคราะห์ที่เราทำมาอยู่ สิบห้า ปีนะครับ โดยที่หัวข้อที่หนึ่งที่เราจะแชร์ก็คือ Ultra Long Length Wood Screening and Supportless Wood Screening ถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆเลยก็คือเป็นเรื่องของระแนงบังสายตาที่มีความยาวพิเศษนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เราทำความยาวโดยที่ไร้รอยต่อที่ความยาว สิบ เมตร รวมถึง ระแนงรอบบ้านที่เราทำให้กับลูกค้าความยาวประมาณ สี่ เมตรนะครับ โดยที่มี support แค่เพียงหัวกับท้ายเท่านั้น ถามว่าระแนงที่มีความยาวถึงขนาด สิบ เมตร โดยที่ไม่มี support ไม่มีโครงสร้างอยู่ด้านในหรืออยู่ตรงกลาง มันทำได้อย่างไรนะครับ โจทย์ของลูกค้าเขาอยากจะได้ระแนงไม้บังสายตานะครับ ระหว่างตัวห้องนอนหลักเขากับตัวคอนโดมิเนียมที่อยู่ด้านข้าง ซึ่งความสูงเนี่ยก็คือมีประมาณ สิบ เมตรนะครับ โดยที่การติดตั้งนั้นต้องติดตั้งได้ สามารถเข้ามาทำงานได้ รวมถึงตัวลักษณะของมุมเอียงต่างๆ ก็ต้องติดตั้งตามแบบที่ทางผู้ออกแบบออกแบบไว้นะครับ เราเริ่ม study โจทย์นี้เนี่ยตั้งแต่เรื่องของการทำความยาวของไม้ ว่าไม้ขนาดความยาว สิบ เมตรนั้นเนี่ย เราสามารถทำได้หรือไม่นะครับ ในตัวโรงงานของเราเองเราสามารถผลิตไม้ได้ยาวถึง สิบสอง เมตร โดยไร้รอยต่อ ดังนั้นความยาวที่ สิบ เมตรของเราจึงไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด ปัญหาที่สองก็คือแล้วเราจะขนไม้ยาว สิบ เมตร มาที่ไซต์งานได้อย่างไรนะครับ การขนมาที่ไซต์งานเราจะโหลดไม้ขึ้นไปยังตำแหน่งที่จะติดตั้งได้อย่างไร การติดตั้งจะต้องชักลอกไม้ขึ้นไปยังโครงสร้างได้อย่างไร ทุกขั้นตอนทุกกระบวนการเราวางแผนอย่างละเอียดนะครับในการที่จะทำมัน และที่สำคัญการออกแบบการติดตั้งนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก ต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัย ความคงทน รวมถึงเสียงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการแกว่งตัวหรือกระทบกันของไม้ รวมถึงการที่มันจะไม่หลุดร่วงหล่นลงมา ไม่ว่าจะกับบ้านลูกค้าเองก็ดี หรือว่าบ้านภายนอกบริเวณข้างเคียงเองก็ดีนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยเราได้เริ่มคิดค้นและก็พัฒนาในระบบที่ชื่อว่า Stainless Belt and Sling Tiding ซึ่งเป็น ระบบที่เราคิดค้นขึ้นมาเองเพื่อป้องกันไม่ให้ไม้มันแกว่งตัว รวมถึงยึดโยงไม้ไว้ให้แข็งแรง สามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน โดยที่ไม่เป็นเรื่องของสนิมในแต่ละขั้นตอนที่เราเข้าทำงานเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าตัววัสดุเองเนี่ยมันมีพฤติกรรมของมันอย่างไรบ้าง พฤติกรรมหนึ่งของไม้สังเคราะห์ก็คือไม้สังเคราะห์สามารถยืดหดตัวได้ โดยที่มีสัมประสิทธิ์ของการยืดหดตัวนั้นประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าพูดง่ายๆคือถ้าไม้ยาว สิบ เมตร โอกาสที่เราจะต้องยืดหดตัวเนี่ยก็ต้องมีถึงประมาณ สิบถึงสามสิบ มิล ซึ่ง สามสิบ มิล หมายถึง สาม เซน เราจะรองรับการยืดหดตัวนี้ได้อย่างไรบ้าง รวมถึงไม้ที่มีความยาว สิบ เมตร มันมีโอกาสที่มันจะโก่งหรือบิดหรือให้ตัวได้ ดังนั้นการเสริมแรงเข้าไปทางด้านในด้วยวัสดุโลหะอย่างเช่นอลูมิเนียมไร้สนิมจึงเป็นโจทย์สำคัญในการที่จะทำให้ตัว screening นี้สามารถแข็งแรงและก็คงทนอยู่ได้ รวมถึงการยึดรั้งในบริเวณด้านล่างทำอย่างไรที่โครงสร้างที่อยู่ด้านล่างนั้นจะแข็งแรงเพียงพอที่จะสามารถรับแรงของลม รับแรงของการยืดหดตัวของไม้ได้ ทั้งหมดเราเริ่มต้นจากการคำนวณทางวิศวกรรมออกแบบ และทดลอง simulate ติดตั้ง หลังจากนั้นเราจึงทำการติดตั้งบนหน้างานจริง ปัจจุบันกว่า สอง ปีแล้ว ระแนงชุดนี้ยังคงแข็งแรง และยังคงสวยสดงดงาม รวมถึงมีงานระแนงรอบบ้านของลูกค้ารายนี้ ที่ต้องการระแนงยาวประมาณ สี่ เมตร โดยที่ไม่ต้องการมีโครงสร้างตรงกลางด้านใน เราก็ทำการออกแบบโดยการสร้าง support ด้านบนและล่างใหม่ เป็น support ที่เราเรียกว่าเป็น movable L support ซึ่งรองรับการยืดหดตัวของไม้ แล้วก็ป้องกันการโก่งบิดของไม้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือการที่เรานำความรู้และประสบการณ์กว่า สิบห้า ปีของเรามาประยุกต์พัฒนาตามความต้องการของลูกค้าครับ อันนั้นก็คือหัวข้อแรกที่เราคุยกัน หัวข้อที่สองก็คือเรื่องของ Sphere Curve Wood Facade โครงการนี้เนี่ยเราทำอยู่งานอยู่ที่พัทยา เป็นโรงแรมแห่งหนึ่งที่พัทยา เขาต้องการตัว facade ที่เป็นรูปแบบผิวทรงโค้งคล้ายรังนก วัสดุในแต่ละชิ้นที่เรามาคำนวณและมาใช้นั้นเราจำเป็นต้องออกแบบเป็นพิเศษในคอมพิวเตอร์ ทำ Shop Drawing ชิ้นต่อชิ้น และสั่งผลิตชิ้นต่อชิ้น ที่สำคัญตอนแรกแต่เดิมนั้นโครงการนี้ถูกสเปคเป็นลักษณะของที่ใช้โดยตัวอลูมิเนียม แต่เนื่องด้วยของงบประมาณ และรวมถึงรูปลักษณ์ที่ทางผู้ออกแบบเขาอยากให้มีความอบอุ่นเป็นไม้ เราเลยทำการใช้ไม้สังเคราะห์เข้าไปแทนที่รวมถึงทำ value engineer โดยการลด cost ของโครงการนี้ลง จากเดิมที่ต้องใช้อลูมิเนียมที่มีราคาสูง เราใช้ไม้สังเคราะห์ร่วมกับโลหะไร้สนิมประกอบกันในส่วนของที่เป็น support และก็ส่วนที่เป็น insert ไม้อยู่ทางด้านในนะครับ เราก็สามารถที่จะทำงานออกมาได้สำเร็จตามความต้องการของลูกค้า ได้ผิวทรงโค้ง โดยที่วัสดุแต่ละชิ้นถูกคำนวณและออกแบบการติดตั้งมาอย่างดี แล้วก็ทำการติดตั้งโดยช่างที่มีความชำนาญในการติดตั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้ไม้นั้นมันร่วนหลงลงมาในอนาคต ก็เป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ การเสริมแรงภายในนะครับ เพื่อให้มันได้รูปทรงของผิวโค้ง หรือที่เรียกว่า Sphere Curve Wood Facade ส่วนข้อที่ สาม ก็คือเป็นเป็นโครงการคอนโดที่อยู่ที่ฝั่งธนนั้น ทางผู้ออกแบบต้องการให้พื้นที่ส่วนกลางนั้นมีความอบอุ่น มีความ warm ของไม้อยู่เกี่ยวข้อง แต่ต้องการไม้ในรูปแบบของการที่มันเป็น Free Flow นะครับ เราจึงเรียกตรงงานในส่วนนี้ว่า Free Flow Curve and Heat Bend คือการนำไม้มากรุเป็นผนังต่างๆ ในส่วนต่างๆ ของพื้นที่ส่วนกลาง ตั้งแต่ป้อมยามทางเข้าซุ้มหม้อแปลง รวมถึงตรงบริเวณน้ำพุอยู่ตรงด้านในตรงกลาง curve แต่ละ curve นั้นเป็น curve ที่ไม่ fix ไม่ได้ repeat curve แต่ละ curve เป็นไปตามเส้นสายที่ตามผู้ออกแบบเขาต้องการ ดังนั้นบาง curve สามารถใช้ตัวไม้นั้นดัดเย็นได้ แต่ในบาง curve ก็ต้องใช้เป็นการดัดร้อนโดยใช้ตัว heat blower เป็นตัวเป่า เพื่อให้ไม้นั้นเกิดความนิ่มและทำการติดตั้งภายหลัง และในโครงการนี้เองเราก็ได้มีการพัฒนาเตาอบที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา คือสามารถอบไม้ให้มีความนิ่มลง แล้วระหว่างที่มันยังนิ่มอยู่ เราก็ยกขึ้นไปทาบเข้ากับตัวโครงที่ติดตั้งเสร็จแล้ว เพื่อให้ไม้นั้นโค้งรับกับตัวโครงนั้น อันนี้ก็จึงเป็นสิ่งที่เราพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการติดตั้ง ให้มันสอดคล้องกับงานของเรา การอบไม้ของเราไม่ได้ง่าย ถ้าอบน้อยเกินไปมันก็ไม่นิ่ม ถ้าอบมากเกินไปคุณสมบัติของไม้สังเคราะห์ก็จะเสีย ดังนั้นเราทดลองการอบไม้มาเป็นอุณหภูมิในจุดต่างๆเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ อุณหภูมิ เพื่อหาอุณหภูมิที่ดีที่สุดในสิ่งที่เราทำและก็ได้ผลงานออกมาที่ดีที่สุด อันนี้ก็เป็นงาน Free Flow Curve and Heat Bend นะครับ อันที่สี่ก็คือเป็นโจทย์ที่ทางผู้ออกแบบเขาอยากได้เครื่องเล่นเด็กที่มีลักษณะรูปแบบคล้ายกับชาม ซึ่งเราเรียกว่า Bendable Decking and Wood Composite Bended Structure โดยที่โจทย์ของผู้ออกแบบต้องการผิวโค้ง รูปทรงชาม ให้เด็กสามารถวิ่งเล่น แล้วก็ไต่ขึ้นไปได้ รวมถึงตัวชิ้นงานนี้อยู่กลางแจ้ง ต้องสามารถทนต่อแดด ฝน ใช้งานระยะยาวได้ ไม่ผุไม่เป็นสนิม และก็ที่สำคัญไม่เป็นเสี้ยนไม้บาดเด็กต่างๆ ทางทีมของเราเองก็เลยมาคิดค้นว่าเราควรต้องใช้ตัววัสดุผิวเป็นแบบไหน และวัสดุโครงสร้างทำด้วยอะไร ถ้าวัสดุโครงสร้างทำด้วยเหล็ก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อใช้งานผ่านไปประมาณปี สอง ปี โอกาสในการผุมันก็จะมีเกิดขึ้น ดังนั้นเราจึงตัดสินใจใช้ทั้งตัวพื้นโค้งทั้งหมด และรวมถึงโครงสร้างทั้งหมดนั้นเป็นไม้สังเคราะห์ เพื่อให้สามารถใช้งานได้ยาวนานและปลอดภัยกับเด็กนะครับ ถ้าดังเห็นได้จากสไลด์ในรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าโครงสร้างที่เราออกแบบมานั้นค่อนข้างแข็งแรง เป็นไปตาม curve ตามจุดประสงค์และความต้องการของผู้ออกแบบ curve แต่ละ curve ชิ้นแต่ละชิ้น segment แต่ละ segment ต้องผ่านกระบวนการออกแบบ แล้วก็ ทำงานในคอมพิวเตอร์ก่อน แล้วจึงนำขึ้นมาขึ้นรูปจริงที่หน้างานจริง ต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่ทำงานยากมาก แต่ทีมช่างมีความสุขมากหลังจากที่ทำงานแล้วเสร็จ ประกอบกับงานนี้อยู่ในพื้นที่ของห้างสรรพสินค้าใหญ่แห่งหนึ่ง ย่านบางนา และโดยบรรยากาศโดยรอบทั้งหมดนั้นก็สวยงามมาก ก็ต้องขอบคุณผู้ออกแบบที่ให้โอกาสเราในการนำสินค้าของเรา รูปแบบวิธีการติดตั้งของเราไปรวมอยู่กับรูปแบบการออกแบบโดยรวมทั้งหมดของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับ ไม่ใช่แค่เพียงแค่นี้ยังมีงานระแนง แล้วก็มีงานฝ้าสแตนเลสที่เราทำงานให้กับโครงการนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และสุดท้ายที่คุยก็คือเรื่องของการทำ pattern wall แต่ไม่ใช่ pattern wall แบบสำเร็จรูป แต่เป็นการ combination ไม้สังเคราะห์หลายไซส์หลายแบบเข้าไปใน pattern wall นั้น ซึ่งความยากไม่ได้อยู่ที่การติดตั้ง แต่เป็นการติดตั้งแบบอย่างไรที่จะให้สวยงาม รวมถึงให้ไม้สังเคราะห์แต่ละชิ้นนั้นสามารถติดตั้งแล้วอยู่ด้วยกันได้ การติดตั้งไม้สังเคราะห์เข้ากับโครงเป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำได้ แต่การติดตั้งไม้สังเคราะห์กับไม้สังเคราะห์และยึดอยู่บนไม้สังเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนี้จะทำอย่างไร detail ต่างๆ การระบบของการแขวน การเจาะยึด การเซตเดือย เพื่อที่จะรองรับแรงต่างๆนั้น ต้องออกแบบและหลบสายตาของการทำงานได้ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมแห่งหนึ่งในหัวหิน เป็นโรงแรมที่สวยงามพอสมควรนะครับ และทางผู้ออกแบบเองก็ต้องการงานไม้สังเคราะห์เข้ามาเบรกความแข็งความเหลี่ยมของตัวโครงสร้างปูน ซึ่งหลังจากที่ทำออกมาแล้วก็ค่อนข้างสวยงาม และก็เป็นที่ประทับใจของเจ้าของโรงแรมพอสมควร นอกจากวัสดุไม้สังเคราะห์แล้ว เราเองก็ยังมีวัสดุที่ทดแทนธรรมชาติอย่างอื่นอีก ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้สังเคราะห์เองก็ดีหรือหินสังเคราะห์เองก็ดี จนเราเองเนี่ยก็ต้องได้ชื่นชื่อว่าเป็นผู้นำในเรื่องของการเลือกผลิต แล้วก็ใช้งานวัสดุสังเคราะห์แทนธรรมชาตินะครับ นอกไปจากนั้นเรายังมีวัสดุในอีกกลุ่มหนึ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาเมื่อ สอง ปีนี้ก็คือกลุ่ม เอ็น อาร์ Metal หรือเรียกว่าเป็น Non-Ferrous Metal ซึ่งเอามาใช้คู่กับวัสดุของเราในช่วงแรก แต่เนื่องด้วยในตลาดเองเป็นที่ยอมรับพอสมควรในกลุ่มของวัสดุไร้สนิมจึงเป็นเทรนด์ใหม่ที่กำลังจะมาใช้ในอนาคตนี้ และยังไงก็ตามหากว่าพี่ๆน้องๆท่านใดมีข้อสงสัย มีคำถามอยากสอบถาม มีปัญหาอยากปรึกษา รวมถึงว่าเคยใช้งานไม้สังเคราะห์แล้ว เกิดปัญหาไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไร เรายินดีให้ความรู้ให้คำปรึกษา สามารถติดต่อกับพวกเรานะครับ ในงานนี้ก็คือที่บูธของบริษัท Solumat ได้ รูปแบบบูธของเราจะคล้ายๆกับรังผึ้งนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแหวกแล้วก็อลังการพอสมควรนะครับ เป็นสิ่งที่เราก็อยากจะถ่ายทอดให้กับผู้ร่วมงานในงานทุกคนได้มีโอกาสมาลองศึกษาดูวัสดุของเรานั้นสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ในอีกมิติและมุมมองอย่างที่เคยเห็นมานะครับ อย่างเช่นไม้สังเคราะห์ที่เป็นยาวสิบเมตร หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น หรือว่าจะเป็นงานวัสดุไม้สังเคราะห์ที่มาดัดโค้งเป็นถ้วยเป็นชาม หรือว่าเครื่องเล่นเด็กก็อาจจะยังไม่เคยเห็น แต่สิ่งเหล่านี้เราทำมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แล้วเราก็มีความสุขกับการได้รับโจทย์ที่ยากแต่สามารถนำมาใช้ได้จริงได้ในอนาคต เรียนเชิญครับ หรือถ้าหากไม่สะดวกในการเข้ามาในบูธของเรา เรายังมีช่องทางการติดต่อสื่อสารอีก สาม วิธี ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์คือ ดับเบิลยู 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 ดอท โซลูแมท ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หรือว่าจะแอดไลน์แอดมาคุยกับทีมงานของเราได้ที่ ไลน์ แอท Solumat หรือว่าถ้าท่านใดชอบเล่นโซเชียลมีเดียสามารถที่จะเข้ามาทิ้งคำถามนะครับ หรือมาศึกษาดู product เพิ่มเติมของเราได้ที่ Facebook Solumat เหมือนกันนะครับ ถ้าเข้ามาดูแล้ว เอ๊ะ ไม่มั่นใจว่าใช่พวกเราไหม สังเกตครับ สีประจำโลโก้ สีประจำของบริษัทเราคือสีส้ม หากว่าเห็นสีส้มๆแล้ว มั่นใจได้เลยครับว่าพวกเราชาว Solumat ยินดีต้อนรับและให้คำปรึกษากับทุกท่านครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ